เอาแล้วผมขอกราบสวัสดีชาวไทยที่เป็นสหายเป็นสหายเชียอะไรเป็นสาวกเออ Skibidi Tower Defense นะผมวันนี้มาอยู่กับพี่คิดนะผมนั่งเออแดกเหมือนเด็กกระโปงเออนั่ง นั่งรอแบบป๊าป๊าป๊ามาตอนไหนจะมามาเฮ้ยเดี๋ยวนี้ไงป๊าป๊า นี่โอมามา มามา มามาทำอะไรเอามามาหนีกูโอ้โหคนดูเขาไม่เขาไม่อยากนั่งใกล้ผม เฮ้ยโอเคครับจังหวะนี้ครับ ผมได้ทำการเติม Robux ด้วยโอ้พี่ พี่เท่ๆจังอ่ะพี่ พี่เท่จังอ่ะพี่ กูพี่ เอฟ ซี ครับพี่ขอลายเซ็นหน่อย พี่แต่งตัวโคตรเท่ดีเลยครับ โอเคผมวันนี้พี่ได้ทำการซื้อ Robux มาแล้วผมในคนดู พี่บอกเลยพี่เติมไปประมาณ ประมาณ เก้าสิบบาท <laughs> หยอกโอเคผมดูเก้าประมาณเติมไปประมาณเก้าสิบ Robux เนี่ยผมไม่ใช่ เออเก้าสิบบาทเนี่ยคุณดูครับก็ได้ประมาณ นี้ครับคุณดูครับตอนแรกก็จะเอานี้ครับแต่มันไม่ใช่ ที วี แมนนี่มันเป็นเออ เออคุณหมอ ที วีแมนครับคุณดูครับนะ เออประมาณสองร้อยเก้าสิบเก้าครับแต่พี่ เนี่ยมันมี ที วี woman นะคุณดูครับถึงถึงจะไม่เป็น ที วีแมนก็ช่างครับแต่เป็นก็เป็นทีวีผู้หญิงนะคุณดูครับเฮ้ยก็ไปเชียร์ได้เนี่ย โอเคครับคุณดูครับจังหวะนี้เฮ้เก้าสิบเก้า Robux ความสามารถก็น่าจะมันเหมือนกันหรือเปล่าแล้วคุณดูครับระหว่าง ที วีแมนกับ ที วี woman นะเป็นเพศชายกับเพศหญิงแค่นั้นเองครับจังหวะนี้ซื้อไปเลยครับคุณดูครับ ซื้อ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 เติมเลยเดียว อ๋อ ว้าว ว้าวเป็นระดับสีม่วงนะผมเนะ โอเคครับวันนี้เราจะมาเปลี่ยนเปลี่ยนด่านเล่นโหมดเดี๋ยวผมวันนี้ผมจะมาเล่นเอ่อ ที วี woman นะคุณดูครับแล้วก็เอาพวกเอ่อพวกนี่ไปด้วย พวกคุณหมอแล้วก็พวก พวกคุณหมอ Camera Man แล้วก็ Speaker Man นะโอเคครับนะนี่ก็มาเล่นดูครับว่า ที วี woman ราคาเก้าสิบ Robux จะเป็นยังไงครับคุณดูครับผมจะเปลี่ยนด่านฟาร์มให้ผมจาก Tower City เป็นเอ่อ เป็นแดนแดนซิแดนอะไรนี่อ่านไม่ออกกดเลยครับคุณดูครับจังหวะนี้หลังจากนั้นผมได้เข้าเกมแล้วเลือกเป็นโหมด normal แล้วผมนะเป็นโหมดสีเหลืองนั่นเองครับแล้วก็ไม่มีใครไม่มีใครเชื่อเลยก็มีใครก็ไม่รู้ครับนะเข้ามากับผมแล้วนายคนนี้เออนายเบคอนคนนี้ไม่รู้ว่าเขาเป็นใครเข้ามาหน้าตาเฉยเลยแล้วดูมึนชิบหายอะดูอ่ะแล้วเขาตั้งเป็น Speaker Man แล้วผมพี่ก็เอ่อตั้งเหมือนกันผมเป็น Speaker Man นะคุณดูครับ <laughs> เพราะว่าพี่แกเป็นเอ่อหน่วยจู่โจมระยะประชิดนะครับคุณดูครับจังหวะนี้ก็ตั้งไปเลยครับตั้งสองตัวครับนะผ่านไปยังไม่ทันไรคุณดูครับ wave ที่สองนะครับบอกเลยว่าเออ Speaker Man เอาไม่อยู่ครับพลเอ่อต่อสู้ระยะประชิดเราครับบอกเลยว่ามามาจนได้ครับทะลุมาเลยครับเอาไม่อยู่ครับจังหวะนี้ก็คุณดูนะ ดูดูดินี่ขนาด wave สามก็ไม่อยู่ โอ้ยตายดูจากทรงแล้วน่าจะเอาไม่อยู่ครับคุณดูครับจังหวะนี้ครับแล้วผมจะได้ทำการเอ่อตั้ง แมงมุม Speaker นะผมนะ Speaker spider นะจังหวะนี้ไม่รู้ว่าจะเอาอยู่หรือเปล่าพี่แมงมุมครับก็ฝากความหวังไว้กับพี่แก่แล้วพี่แมงมุมตัวนี้ ผ่านไปแป๊บเดียวนะคนดูครับนี่ก็ wave ที่แปดแล้วแล้วบอกเลยว่า Speaker เออ Skibidi นะมาอย่างเยอะแล้วผมจะตั้งเออพระเอกของเราผมไม่ใช่พระเอกดีนางเอกของเราวันนี้ครับคุณดูเป็น TV woman นะคุณดูนี่ปล่อยไฟ ปล่อยเพลิงเงี้ยโคตรโหดดูดิ นะคุณดูโอ้ยหัวร้อนเลยครับคุณดูจังหวะนี้ โถส้วมแล้วหัวร้อนเลยไอ้ชักโครกแล้วหัวร้อนเลยดูดิติดไฟอะ เออบอกเลยโคตรโหดนะผมเก้าสิบ Robux แต่โหดยังไงก็เพื่อนเอาไม่อยู่ครับจังหวะนี้เพื่อนเพื่อนเพื่อนตั้งอะไรของเพื่อนนะเพื่อนอันนี้ก็โทษเพื่อนนะคุณดูแม่งดูดิน่าจะเป็นรอดแล้ว wave สิบอะ <laughs> ดูเลือดดูเลือดเออดูดิ น่าจะเป็นรอดแล้วพี่แมงมุมก็เอาไม่อยู่ครับ spider Speaker ก็เอาไม่อยู่ครับจังหวะนี้ โอ้ยปล่อยไปแบบงงๆครับโอ้ยตาย TV woman ก็ยังเอาไม่อยู่ครับสรุปก็คือเพื่อนก็ไม่ได้ช่วยอะไรผมเลยผมก็ไม่ได้ช่วยเพื่อนเลยต่างคนต่างขี้กากนะผมโอ้ยแพ้ไปเลยครับจังหวะนี้ อ่านะครับคุณดูครับหลังจากนั้นพี่ก็ได้เล่นคนเดียวผมอะมาถึง wave แรกพี่ก็ได้เอาตัวละครมาใหม่นะครับมีเอ่อ Cameraman มี Speaker Man แล้วก็มีลำโพงแล้วก็มี darkSpeaker แล้วก็มี TV woman นะคุณดูครับมา wave แรกมาแล้วผมนะ แล้วเจ้า Dark Speaker Man บอกเลยว่าตัวนี้โคตรโหดแบบนะตัวสีทองนะตบที ทีละเออทีละเกี่ยวร้อยห้าสิบหรือเปล่าหรือแปดสิบพี่ก็ไม่รู้เหมือนกันทีละแปดสิบแล้วคุณดูครับแล้วก็บวกอีกยี่สิบเป็นร้อยยี่สิบหรือเปล่านะเอาเลยตอนนี้เป็นตัวทองที่แบบเออคุณดูให้ผมมาแล้วบอกเลยโคตรโคตรโหดโหดจริงนะคุณดูเป็นตัวเริ่มแรกที่แบบ เออราคาที่เท่าๆกับตัวขี้กากขี้เกลือนะครับก็ถือว่าดีอยู่เลยนะดูดิบอกเลยครับคุณดูครับว่าเจ้านี่ผมเหมาะสำหรับการที่แบบมา wave แรกๆ wave สอง wave สามอะเพราะว่ามันมันตบแรงนะคุณดูครับนะเมื่อกี้ผมไปดูแล้วมันไม่บวกยี่สิบมันบวกเจ็ดสิบนะแปดสิบบวกเจ็ดสิบนะเท่าเท่ากับกี่วะเท่ากับกี่ก็ช่างมันครับแต่ที่แน่ๆเขาตบแรงมากเลยไอ้ Dark Speaker เออแต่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 หลุดมาตัวเดียว หลุดมาทำไมครับตัวเดียวครับแล้วดูโอ้โห wave แรกหลุดมาหนึ่งเนี่ยพี่แกปล่อยมาทำไมไม่รู้ตัวเดียว เอ้ยตอนแรกคิดในใจว่าเอ้ยมันต้องไม่รอดเลยครับ ผมว่าแพ้อีกแน่นอนดูครับดูดิดูผ่านมาตัวเดียวครับปกติปกติต้องไม่ผ่านมาสักตัวครับ <laughs> โอ้แล้วพี่แกแบบก่อนจะถึงแบบโอ้โหดูเหมือนเต่าเลยอ่ะโคตรอืด โอเคครับผมดูครับก่อนจะถึงเนี่ยโอ้เล่นไปซะนานครับ wave แรกนะอ่ะเรามาลุ้น wave ที่สองต่อกันเลยผมจะลงเป็นเอ่อตัวเดิมแล้วผม Dark Speaker Man นะคนดู wave ที่สองมาแล้วครับคนดู โอเคคนดูครับมารอจังหวะนี้มาดูมารอเชื่อเลยมาดูจังหวะนี้ครับว่าจะไหวหรือเปล่าครับดูดิตบแต่ทีดูดิตบครั้งเดียวพอครับไม่ต้องสองครั้งเลยครับเจ้า Dark Speaker Man ตัวนี้ผม Legendary ที่คนดูให้พี่มาก็ขอบคุณน้องๆขอบคุณน้องที่ให้มาด้วยผมขอบคุณมากเลยครับนะ มาเรามาดูเออ wave นี้กันนะว่าจะไหวหรือเปล่าตัวแรกเออ wave แรกปล่อยไปหนึ่งตัวตอนนี้ไม่น่าจะปล่อยเลยเพราะว่าตบแรงจริงนะคุณดูตบครั้งเดียวครับเป็นตัวที่แบบ เริ่มเกมที่แบบทำได้ดีมากเลยครับนะ สำหรับด่านฟาร์มนะไม่รู้ว่าด่านอื่นจะเป็นแบบนี้หรือเปล่าพี่ก็ไม่รู้ครับดูดิดูตบดิโอเค wave สองผ่านไปครับ wave สามมาครับ wave สามมาแล้วครับคนดูครับนะจะไหวหรือเปล่า Speaker darkSpeaker เราตกไปสองทีสามทีสี่ทีห้าทีโอ้โหโคตรโหดแล้วเจ้าตัวนี้เป็นตัวที่แบบเริ่มเกมได้ดีมากเลยผม เท่านั้นยังไม่พอต้องซื้ออีกดินี่ไงเอาลงอีกนะครับตัวหนึ่งครับ darkSpeaker เราเนี่ยคุณดูคุณดูคุณดูดูมันตบดิดูปึ๊บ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 เชี่ยโคตรโหดโหดจัดโหดเบอร์ โอ้ดูดิมันตบในที่สุดนะคนดูครับตัวพระเอกของเราไม่ได้นางเอกเออต้องนางเอกดิพระเอกชื่ออะไรก็ลงมาแล้วนี่ครับมือขัดหลังโคตรเท่นะคนดูเชี่ยดูดิมือขัดหลังด้วยสำหรับเจ้า TV woman นะดูดิโคตรเท่อะแบบเหมือนแบบบริการดอะบริการดเออมือขัดหลังด้วยเอ้ยโคตรเท่ครับคนดูครับจังหวะนี้ โอเค wave หกครับพูดไปแป๊บเดียว wave หกมาแล้วนะจะไหวหรือเปล่าอันนี้ผมได้แคปภาพไปแล้วผมก็ได้อัพเป็นเออเลเวลสองอะสำหรับเจ้า darkSpeaker Man เนี่ยมา TV woman นะ จังหวะนี้จะไหวหรือเปล่ามาดิอึ๊บอัพไปแล้วครับคุณดูครับอัพ darkSpeaker ดูดิพ่นไฟโอ้โหหัวร้อนแน่มึงเนี่ยโหดจัด อ้าวแล้วครับคุณดูเผื่อแป๊บเดียวจะเวลเก้าแล้วผมก็ได้อัพเป็น TV woman เลเวลสองครับอัพยังวะผมไม่ดูเมื่อกี้ดูไม่ทันเดี๋ยวคุณดูครับอ่าแล้วก็ได้ตั้งเออเจ้าแมงมุมตัวหนึ่งนะ นี่ครับเอาอีกครับแมงมุมอีกตัวครับนี่แมงมุมก็ยุบหลังคาแมงมุมเจอแมงมุมเอาดีมาแรงมุมเอาดีมาดูดิบอกเลยว่าตัวเจ้าแมงมุม Speaker เอ่อ Speaker ชื่ออะไรเออ Speaker spider อะไรโคตรโหดแล้วคุณดูครับดูดิ เจ้าลำโพงแมงมุมโอ้เวลเก้าโคตรเยอะดูดิยาวยาวเป็นหางว่าวเลยคุณดูโอ้ยังว่าแมงมุมปะทะแมงมุมครับ spider ปะทะ spider วะดิแล้วว่ามึงกับกูใครจะอยู่ใครจะไปใครของแท้ใครของปลอมวะคุณดู เดียบบอกเลยช่วยได้มากครับสำหรับเจ้า Speaker spider ครับดูดูดดูดูด โอ้ darkSpeaker ก็ไม่น้อยหน้าครับเป็นโคตรโหด TV woman เอาดิติดไฟไปดิหัวร้อนไปดิจังหวะนี้เออติดไฟไหวเปล่าไหวเปล่าไหวเปล่าหูหูหัวร้อนหนูติดไฟอุ้ยไม่ไม่ ไม่ไม่โอ้ไม่โอ้ อ้าวแล้วผมก็ตัดมาที่ wave สิบห้าเลยนะครับนะคุณดูจังหวะนี้นำมาด้วยกองทัพโถส้วมชักโครกนำมาด้วยเออเจ้าหน้าแก่เลยครับดูหน้ามันดิเงอแล้วก็มีเออเข่าแล้วผมเป็นอะไรก็ไม่รู้เหมือนแมงป่องแล้วคนดูดูดิส่วนไอ้เจ้านี้ครับมันมันแทงได้แล้วคนดูครับถ้ามันแทงเราปุ๊บเราจะมึนนะคนดูนะดูดิโอ้ wave สิบห้าอย่างอย่างเยอะดูดิว่าแต่ละทีโอ้โห โอ้วิ่งมาดูดิจังหวะนี้ไหวเปล่าไหวเปล่าไหวไหมไหวไหมไหวไหม ไหวไหมโอ้ Dark Speaker บอกเลยโคตรโหดผมจะทำการตั้ง TV Woman ตัวเอกของเราครับวันนี้อัพไปทีครับเวลสองเลยครับมาดิ วะมึงติดมึงเจอไฟเออไฟนรก ทะโลกัน <laughs> เชี่ยอะไรทะโลกันโอเคครับจังหวะนี้เออมีเจ้าเออ มีเจ้าเจ้าเชี่ยอะไรเนี่ยเออเจ้าเครื่องสว่านเนี่ยครับกับเจ้าปืนเนี่ยไม่รู้จะไหวหรือเปล่านะ เอ้ยดูดิมันหมุนเนี่ยไหวหรือเปล่าจังหวะนี้เออ Dark Dark Speaker Man ก็ทำหน้าที่เออสุดแล้วเจ้าลำโพงเจ้าลำโพง TV Woman เออจังหวะนี้ไหวเปล่า ไหวเปล่าโอ้ยไหวหรือเปล่า นี่ไงไม่ไหวก็อีกตัวดีเงินเหลือเยอะนี่ไงโอ้ยเกือบไม่รอดแล้วคนดู ในที่สุดบอสก็มาแล้วนะคนดูจับตาจับตูดดูนะครับรองบอสก็ถือปืนถือปืนอะไรปืนปืนไรเฟิลครับผม น่าจะร้อยนัดนะคนดูสองร้อยนัดหรือเปล่าก็บอกแล้วร้อยนัดจังหวะนี้ครับบอกเลยว่าเจ้าตัวนี้มันยิงมันยิงเราได้ผม TV Woman จะโดนยิงครับดูดิ โดนยิงก็ stun stun หลายวิอยู่นะครับง่วงครับ <laughs> TV Woman บอกง่วงแต่ก็ไม่เป็นไรครับก็เจอ Dark Speaker Man ตีจังหวะนี้บอสก็ยังเอาไม่อยู่ครับดูดิ โหโคตรโหด เอาที่สุดในที่สุดก็ wave ยี่สิบแล้วนะจังหวะนี้บอกเลยว่า เชี่ยดูดิคุณดูดูดิ โอ้โห เจ้า Speaker spider โคตรโหดอ่ะเจ้าลำโพงแมงมุมนะผมจะเรียกมันแบบนี้นะคุณดูครับโอเค จังหวะนี้โอ้โห Dark Speaker ก็โคตรโหดนะผมกับกับพ่อหนุ่มสูทดำแดง ว่าตีโคตรเร็วดูดูดูมือดิวุบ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 เฮีย เอาแค่สองตัวนี้ก็กินขาดเลยครับบอกเลย เนี่ยขอบคุณน้องที่ขอบคุณอีกครั้งนะครับที่ donate มาให้ผมนะขอบคุณ จริงๆครับนี่ครับ ระดับหัวบอสบอสมาแล้วครับหัวบอสหัวบอสบอสคืออะไรครับคุณดูระดับหัวบอสมาเลยครับจังหวะนี้โอ้โห แม่งดูดิโหเกินคุณดูดู TV Woman นะคุณดูครับจังหวะนี้ง่วงนอนแต่ก็ยังพ่นพลังอยู่พ่นไฟผมบรรลัยกันเดี๋ยวไฟที่แบบโอ้โหลุกโชนที่แบบติดทีหัวร้อนแบบติดนานติดทนนานนะผม เออยังกับกาวตาช้างไม่ใช่ โอ้ระดับพวกบอสน่าจะไม่ไม่ไหวกันครับดูดีน่าจะร้อนแบบโอ้ยไอ้ชักโครกไอ้โง่มึงไหวหรอกนี่มึงไหวเหรอเฮ้ยเฮ้ยคุณดูคุณดูมีผ่านมาได้ผ่านมาได้ก็ตั้งได้ครับพอดีเงินเหลือพอดีรวยโอ้โหเป็นไงครับคุณดู เนี่ยมาดิอ่ะ ได้หมดได้หมด <coughs> โอเค wave ยี่สิบสองบอกเลยตอนนี้แบบ spider โถส้วมมาอย่างเยอะเจ้าแมงมุมโถส้วมนั่นเองกับแมงมุมโถส้วมเจอกับแมงมุมคาเมล่า เออมันใช่คาเมล่าดิ speaker ลำโพงนะคนดูโอ้งงงงหมดแล้วพี่เนี่ยนะมาดิโหไม่ไหวครับบอกเลยว่าชุดนี้โคตรโหดอีกครั้งนะผมผมยืนยันเพราะว่ามันมีเจ้าเอ่อ ทีวีวูแมนนะผมเอ่อเจ้าหญิง <laughs> เจ้าหญิงตัวเอ่อท่านหญิงของเราครับผมน่าโคตรโหดแล้วก็มีเจ้าตัวนี้ตัวที่อะไรเนี่ยลำโพงนะโอ้ไม่ใช่ลำโพงเขาเรียกว่าระเบิดดู stun สองสองแบบโอ้โหสองสองตัวเลยอะแบบรัศมีโคตรโคตรใหญ่คนดู โอ้ดูดิ stun โคตรนาน โอ้บอสมาเลยบอส wave ยี่สิบสองมาแล้วแต่ตื่นตื่นทีเกือบจะร่วงแต่ตื่นไม่ได้ครับ เกือบจะหลับแต่พี่ตื่นมาได้เออนี่ไง เออให้มันรู้สิเอาละครับคุณดู wave ยี่สิบสามผมนี่คือบอส wave ยี่สิบสามมาสองตัวครับนี่ติดไฟไปดิโอ้ไปดิ โอ้ยโคตรโหดอะขนาดหลับยังเออเป่าพลังนะคุณดู เอาไปดิบอสหัวร้อนนะโหดูดูดูเชี่ยอย่างโหดอะเออรถโคตรเร็วอะคุณดู โอ้ผ่านไปโคตรง่ายยังไงก็ไหวครับคุณดูครับเพราะผมมั่นใจ wave ยี่สิบสี่มาแล้วครับตามมาด้วยบอสเออ เออ people นะผม <laughs> people อะไรคือ people วะ police คือตำรวจ นั่นเองเนี่ยนี่จังหวะนี้โอ้โห โอ้ยลองบอสมาอย่างเยอะแต่ไม่เป็นไรครับข้างเราโหดเลยครับ เจ้าลำโพงนี่คือผมอัพเต็มเลยครับผมผมอัพเต็มทุกตัวเลยครับเนี่ยอัพเต็ม โอ้ยังไม่เต็มดิอีก อีกขั้นหนึ่งแต่ใกล้แต่จะเต็มแล้วคนดู จังหวะนี้ TV Woman แบบ พ่นไฟพ่นเพลิงบรรลัยกันนะบอกเลยว่าเนี่ยโคตรโหดโหดจัด อย่าลืมไปซื้อนะน้องๆเก้าสิบเก้า Robux เองเติมไปประมาณสี่สิบบาทก็ได้ละสี่สิบ ห้าสิบบาท เอาละครับ wave สุดท้ายแล้วครับเออจังหวะนี้มาลองดูมาลุ้นกันนะคนดูจะไหวหรือเปล่าไปไปดูกัน จังหวะนี้ G-Man นะครับไม่รู้ว่า G-Man หรือเปล่า <laughs> แต่หน้าตามกวนตีนใส่แว่นเอาเรื่องจังหวะนี้ police เออ police รีบมาผมรีบมาผมจะไปจับโจรครับรีบไปไหนก็ไม่รู้รีบไปไหนก็ไปตุยครับโอเคครับคนดูภาคใหม่ครับไม่มีเสียงเด็กกระโปรงไม่รู้เที่ยวไหนมาบ้านผมโอเคภาคใหม่นะจังหวะนี้บอสบอส G-Man บอสก็ไม่ไม่ไหวเลือดแสนแสนเจ็ดหรือเปล่าโอ้โหแล้วบอสบอสเชียร์อะไรเนี่ยเป็นคุณหน้าคุณตาน่าจะเป็นด็อกเตอร์หรือเปล่าเออไอ้ลุงแก่ข้างบ้านเลือดตั้งแสนหนึ่งครับกี่แสนวะน่ะโอ้ยมองไม่ชัดจังหวะนี้จะไหวหรือเปล่า กี่แสนวะน่ะคนดูเลือดเลือดแสนสี่แล้วคนดูโอ้ยได้สองสองแสนสี่ดิโอ้จังหวะนี้ไม่ไหวครับจังหวะนี้ผมคิดว่าจะไม่ไหวแล้วผมเลยตัดสินใจขาย darkSpeaker Man แล้วก็มาตั้งใหม่ครับสรุปคือผ่านด่านเฉย